ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อและอัตราการระบาดสูงมาก เพราะการระบาดครั้งใหม่นี้มีจุดเริ่มต้นจากการติดเชื้อของกลุ่มพี่น้องแรงงานเมียนมาที่จังหวัดสมุทรสาคร จึงได้มีการหาต้นตอและกลุ่มแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านดังกล่าว กันอย่างกว้างขวาง และมีการกล่าวโทษข้าราชการ หน่วยงานต่างๆของจังหวัดกาญจนบุรี ว่ามีการไปเกี่ยวข้อง กับขบวนการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเหล่านั้น พวกเรามั่นใจว่าข้าราชการดีๆจำนวนมากกำลังเสียสละทำงานเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ห่างไกลลูกเมียและครอบครัวอันเป็นที่รัก ในการดำเนินการค้นหาผู้ติดเชื้อในพื้นที่ เพื่อทำการรักษาไม่เกิดการเผยแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง สกัดการเดินทางของแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายในทั่วทิศทาง โดยเฉพาะช่องทาง ผ่านชายแดนที่มีระยะทางหลายร้อยกิโล นอกจากข้าราชการที่ทำงานอย่างหนักแล้ว พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน ต่างก็มีความตระหนักอย่างมากในการช่วยกันเป็นหูเป็นตา ป้องกันไม่ให้บุคคลกลุ่มเสี่ยงเข้ามาในพื้นที่ ทุกคนต้องการขวัญกำลังใจ และเรากำลังต่อสู้กับเชื้อไวรัส ที่เปรียบเสมือนข้าศึกที่คนทั้งโลกพ่ายแพ้มาแล้ว วินาทีนี้เราต้องการความรักความสามัคคี เอกภาพและมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากที่สุด พวกเราขอเรียกร้องให้ยุติทำลายขวัญกำลังใจข้าราชการ ที่ทุ่มเททำงาน ในหน้าที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด รวมถึงทั้งบั่นทอนเอกภาพ ความรักความสามัคคีให้ยุติลงโดยเร็วก่อนที่จะส่งผลเสีย ประสิทธิภาพการทำงานเพื่อยับยั้งโรคภาคีเครือข่ายของชาวกาญจนบุรี อันประกอบไปด้วยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวกาญจนบุรี หอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี สภาอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี สมาคมกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี สมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดกาญจนบุรี สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดกาญจนบุรี สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดกาญจนบุรี ชมรมอนุรักษ์การท่องเที่ยวอำเภอศรีสวัสดิ์ กลุ่มเครือข่ายเชิงเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรี ชมรมผู้บริหารองค์กรส่วนปกครองท้องถิ่น ขอแถลงการกรณีที่นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์กล่าวหาว่าจังหวัดกาญจนบุรีเป็นสาเหตุของการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ในจังหวัดสมุทรสาคร ขอให้ทุกฝ่ายทราบดังต่อไปนี้